สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาฝากผลงานจากสปูนตองแปดนะครับ วันนี้ใช้ตัวเดียวเลย ลุย ตั้งแต่ช่วงประมาณ 10 โมงกว่านะฮะ ช่วงประมาณ 10 โมงกว่าจนมาถึงตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่าละ ก็น่าจะเพียงพอละแต่ว่าจะมาให้เครดิตนะครับผมว่าสปูนตองแปดเขา ทีเด็ดยังไงนะฮะกับหมายที่เป็นหญ้าต้นไม้มีแหนมีต้นบัวนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ เป็นตัวที่คัดไซส์พอสมควรด้วยนะฮะ วันนี้ GHO ไม่ทำงานเพราะว่า GHO ไม่สามารถว่ายได้ นะครับหมายก็จะอย่างนี้นะครับทั้งแมปเลยนะฮะ หมายอย่างนี้ทั้งแมปเลยนะครับเป็นหมาย มีแหนมีหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถใช้สปูนตองแปดตัวเดียวเลยนะครับ จบเกมได้ โอเคครับ ตีออก กอช้าๆแล้วก็ รอตึงได้เลยครับไม่ต้องทำ action อะไรช่วยเลย ตีออกกรอกับช้าๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร็วนะครับยิ่งสภาพลมแบบนี้นะครับตีกอช้าๆนะครับมีตัวเป็นโดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวตาแตก ไม่แดก <laughs> ไม่แดกคืนตังค์ <laughs> แต่มันแดกครับผมเยอะมากด้วยโอเคครับผมสวัสดีครับ